กะรัตนะครับ
หือ จ๋า5 กะรัตจ้าห้าทวนห้าทวน
หุ้ย นึกว่า2กะรัต 5.00 คุณเฟิร์นเปิดให้
ใช่
19,900 ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับใครที่ชมอยู่เวลาเหลือไม่มากถ้าชอบเมนี้รับได้
ฮะ
น้องอยู่ไม่นานแน่นอนแทนซาไนท์เกรดนี้ เป็น พลอย
There's a trick ที่บอกว่า
top 10 พลอยหายากของโลกนะท่านผู้ชม
you find it and
ไม่ใช่ว่าจะแบบมีกันได้ง่ายๆครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับกันจริงๆครับในราคาแบบนี้
ใช่
บอกเลยว่า จริงๆครับราคา ผมก็ สวัสดีครับ
เนี่ยผมปล่อย
ยินดีต้อนรับครับ
ไอ้ตัวเนี้ยผมปล่อย
19,900 ครับ
ผมปล่อยไว้ไม่ได้เนี่ยมันเอาอะไรมาใส่ไปหมดเลยเนี่ย
19,900 และนี่อันเนี้ยคือ
อันนี้ไม่ต้องขายนะขายพลอย
โหสุดยอดเป็นมรกตอ่ะ
อันเนี้ย
อันนี้เอมโรทั้งหมด
มรกต
มรกตนะ
อุ้ยเย็นมาก
ใช่รู้สึกดีมากเลย
นี่ อาจจะยังไม่มีหยกครับหยกยังไม่เข้าแต่ว่าเอามรกตมาก่อน
แต่มีมรกตอ่ะ โหยหายากกว่าอีก มรกต
<laughs> ทั้งเส้นเป็นมรกต
เย็นดีอ่ะ
เย็น
มันความรู้สึกแบบ
เย็นเลยอะ
เนาะชิวๆอ่ะตอนนี้ครับผมใส่มรกตแต่ผมขายพลอยแทนซาไนท์ครับ5กะรัต19,900 ลองดูครับ ได้
ได้ได้
รับได้19,900ไม่ต้องคิดเยอะหรือใครดูอยู่พี่อ้อนะหรือใครครับกำลังรับชมผมอยู่นะ19,900ครับรับไปเลยอันนี้นะผม
เออ
อันนี้เพิ่มความสิริมงคลแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมยังไม่รับแทนซาไนท์ไหมนี่เหรอ
เออเอา
ดูผมสวมใส่มาเนี่ย
นี่
ดูมีความขลังมีด้ายแดงโอ้
ผูกไปงั้นอะ
เอามาให้ดูกันขอบคุณครับ
ผูกไปงั้นแน่
ก็รับได้นะเดี๋ยวไปกันต่อเลยท่านผู้ชมคุณเฟรมอ่ะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมกันเลยจริงๆอันนี้อัมพันเป็นแผงเต็มคอ
เอาพัน
director ซับ
อาจารย์อ่ะเอ้ยอัน
ได้
ท่านผู้ชม
นี้อาจารย์ลิงของจริงพี่พลลี่อาจารย์ลิง
คิดว่าจะเอามาขิงกันได้เหรอ
โอ้โห
นี่ ยังไงอะฟันธงนี่ไงอัมพันธ์ก็
โอ้ my god
อันนี้เป็นอัมพัน
มีนะ
เออ
เลยนะ
ทั้งมรกตทั้งอัมพันธ์นะครับ
อัมพันอัมพัน ฟันเอออาจารย์ลิง
อยากบอกว่ามีทุกอย่าง
ไม่ อันนั้นน่ะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
อาจารย์ลิง
อันนี้ฟันธง
อันนี้อาจารย์ลิง
อันนี้อาจารย์เฟรมฟันธงเหรอ
โดยอาจารย์เฟรม เฮ้ย
อาจารย์เฟรมฟันธงเอ๊ะเห็นไหม
อาจารย์เป็นฟันธงว่าธรรมชาติแน่นอน
มรกตไปถึงอัมพันธ์ไปถึง
ครับ
มีหมด
ทับทิมมีหมด
เออยอมกันไม่ได้ด้วย
ไม่ยอมกันนะ
กลับกล้องให้หนูก่อน
เอากล้อง ไดเรคเตอร์ขับกล้อง
อยู่กับคุณเฟิร์น
กลับกล้องให้หน่อย แล้วความตลกคือ ระวังคอเคล็ดนะครับ ไม่แล้วตอนแรกอ่ะพี่นีมเชื่อไหมว่าคิดว่า director เขาไอเดียเนาะไม่ได้อะไร สักพักนึงเห็นกูไปแบบโอ้ไม่ยอมกันด้วยตอนแรกนึกว่าจะห้าม
นึกว่าตอนแรกบอกโอ้โห director ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
เออจะทำอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
สักพักไปเอาอัมพันธ์เดินเข้ามาเลย
สักพักนึงไปเอามา ไม่ยอม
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 แบบนึกว่าจะบอกโอ้โห director ทำอะไรเนี่ย
นึก เออนึกว่าจะบอกว่าโอ้ director ทำอะไรเนี่ยไม่ขายของเลย
ไปดีกว่าป่าไปหยิบอัมพันธ์
เออ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ มันจะบ้า โอ้ my god คือไม่ยอมเออใช่ไม่ต่างคือตอนแรกอะคิดว่าจะห้ามกัน ก็คิดว่าจะห้ามกันเนาะก็คิดว่าเออเห็นลิงเข้ามาบอกโอ้โหเนี่ยเห็นไหมปล่อยลิงไว้ไม่ได้เลยชอบทำอะไรอย่างนี้แล้วพักถึงเดินเข้าไปเอาพันไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม คุณเฟรมต้องนึกถึง โอ้ยหนูขำมากเลยอะ แต่ว่า เออจริงผู้ชายขิงอะไรกันไม่คือตอนแรกคิดว่าคุณเฟรมเขาจะแบบว่าเป็น feel แบบว่า ขายของไงคือแบบว่ามัวแต่เล่นน่ะเอาอะไรมาเล่นใช่ไหม